เก่งมาก
เก่งมาก
ให้ทำอะไรก็ทำได้ทุกอย่าง
แล้วเขาไม่หยุดเลยนะพี่เขาไล่มาแต่เพลงพี่กันเพลงพี่ตั้มมาร้องต่อเลยอ่ะ
เป็นไง
มีบางช่วงเสียงหายไปเหมือนกันนะ
แต่มันสุดยอดมาก
เสียงหายไม่เท่าไหร่มีบางช่วงรองเท้าหายด้วย
ตรงไหนอะ
เราก็ตกใจว้าวุ่นเลย
จริงเหรอ
ว้าวุ่นเลย
ซิมตกรองเท้าหลุดเมื่อ
มีจังหวะด้วย
เอ้าเหรอ
กี้ ใช่
เฮ้ยคุณรอดมาได้ไงวะ
กำลังจะเท่เลยแต่ว่ารองเท้าหลุดซะก่อน
อ๋อ
ไม่เป็นไร
แต่ดี
ยังไงวันนี้ผมว่าผมได้เรียนรู้หลายอย่างเลยนะ
ครับ
เรียนรู้ว่าเวลาจะมีคอนเสิร์ตดูแลเสียงให้ดีด้วย
ก็เมื่อวานเนี่ยตอนรันเขาใส่สุดมาก
ใช่
ใช่อันนี้
ยังเป็นห่วงอยู่เหมือนกันแต่วันนี้ถือว่าโอเคมากๆร้องกับโดมเมื่อกี้
ใช่ครับ
ใช่ครับผมขอบคุณ
เยี่ยมเลย
สุดยอด
โบโบมากครับวันนี้แบบได้เรียนรู้หลายอย่างเลยทั้งการเต้นทั้งการร้องแบบลูกทุ่งแล้วก็การฝึกพลังเสียงแบบของพี่โดมด้วยครับ
โอ้
ครับผม
ดีมากๆด้วยความยินดีครับน้องชาย
ขอบคุณมากๆครับ
พวกเราก็ต้องขอบคุณน้องด้วยเหมือนกันนะฮะที่
จริง
ให้เกียรติพวกเรามากๆนะเชิญเรามาเราไม่ได้คิดเหมือนกันว่าจริงๆบ้านเดอะสตาร์จะได้ขึ้นมาอยู่บนเวทีที่ อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะ
เออ
ใช่
เราไม่คิดนึกภาพไม่ออกเลยพอดีได้มารู้จักน้องชายแล้วน้องชายก็น่ารักแล้วก็
ครับผม
เห็นพวกพี่แบบสำคัญอันนี้ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณมากครับ
คือ ต้องบอกว่าผมเติบโตมาผมมีพี่ชาย แท้ๆของผมเนี่ยคือตอนเด็กเขาทำอะไรผมจะทำตามเสมอ
ครับ
เล่นเกมอะไรก็เล่นตาม เล่นกีฬาอะไรผมก็จะไปเล่นตามวันนี้เนี่ย มันผมมีพี่ชายเพิ่ม ที่ผมรู้สึกว่าพวกเขาเป็นแบบอย่างที่ผมอยากทำตามครับก็คือพวกพี่นั่นเอง
โอ้
ขอบคุณมากๆครับที่ให้เกียรติพี่เสมอมา
สุดยอดเอาแต่ดีๆไปนะน้องชายนะ
ครับ
ขอบคุณแฟนทุกคนด้วยนะครับที่ต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีนะครับผมแล้วก็ มีเพลงหนึ่งเนาะที่ อยากจะมอบให้กับ แฟนๆทุกคนของคริสแล้วก็อยากจะ
ใช่ครับ
ครับ
มอบให้กับ ตัวคริสด้วยพวกเราทุกคนที่ได้มาเจอกัน
ครับ
นะครับก็ขอบคุณทุกๆอย่างนะครับที่ทำให้พวกเราทุกคนได้มาเจอกันแล้วก็เกิดมิตรภาพดีแบบนี้ได้เกิดคอนเสิร์ตนี้แล้วก็ เชิญพวกเรามานะ
ใช่
ใช่
ครับผม
ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ของพวกเรานะที่เราอยากจะขอบคุณว่าขอบคุณที่เราให้ได้เจอกันนะครับหมายถึงทุกๆคนในที่นี้ด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ที่มาเจอกันในวันนี้มารักคริสมารู้จักคริสแล้วรวมถึงวันนี้ผมก็ได้รับเกียรติมาเจอกับทุกคนด้วยเพราะฉะนั้นเพลงนี้อยากให้เป็นเพลงแห่งความรักที่ถ้าหลายคนร้องตามกันได้ช่วยกันร้องและขอให้ได้รับพลังแห่งความรักกลับไปครับผม
ใช่ครับ
อืม
ครับ
อ้า
โอ
ว้
ย
นี่
นี่
นานทีได้ขึ้นคอนเสิร์ตน้องชายครับ
เอาไวโอลินมาด้วย
ไม่ใช่
ปกติ
ไวโอลินเอาลงไป
กีตาร์
เมื่อกี้เขาคว่ำหน้าไปทางนู้นพี่ไม่เห็น
แล้ว
อ๋อไม่
ออเคสตราลงไปแล้ว
ปกติจะเห็นเขาเล่นกีตาร์จีบสาวมากกว่า
วันนี้มาเป็นพิเศษให้น้องชายไง
ตอนนี้ พี่เปลี่ยนไปแล้วครับ
อ๋อเหรอครับ กี วิสะบัดด้วยไม่ใช่
ไม่ใช่ เจ้าจะอี
ไม่จะบอกว่ากีตาร์สวยมาก
เฮ้ยขอบคุณมากครับ
อันนี้คือเพิ่งซื้อมา
ใช่ครับ
อ๋อซื้อมาเพื่อคอนเสิร์ตผมเลยเหรอ
ไม่ก็ซื้อมาเล่นๆเฉยๆอะไร
ไอ้นี่ถามเอาเจ็บ
เตรียมมา
ล้อเล่นล้อเล่น
ครับผม
เอาตั้งใจขึ้นมาคอนเสิร์ตคริสเลย
ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่ชัย
เฮ้ย มีเสียงว่ะ
โอ้ยดูดีเลยอะ
เอาก็กีตาร์แล้วก็มีเสียงสิ